สวัสดีค่ะ หลังหวยออกมาชมกันเบิ่งค่ะ ว่าเขาหมองได้แน่ ลงให้สองสูตรค่ะ หวยลาวพัฒนาค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เจ็ดหนึ่ง นี่ค่ะ เจ็ดหนึ่ง สามห้าหก ห้า เลขสามตัวห้าหกห้า เลขสามเลขสองตัวบนก็หกห้า สองตัวล่างก็สามห้า แต่บ้านยายคำปินเอาล่างเจ็ดหนึ่ง เอาล่างเจ็ดหนึ่งนี่ค่ะ เจ็ดหนึ่งให้สองสูตรเนาะมือนี้เนาะให้สูตร ให้สูตรนี่ค่ะ นี่ให้สูตรนี่ค่ะ เด้เห็นบ่บอกว่าเด่นหกกับเจ็ดจะมานี่ค่ะมาสามงวดแล้วเนี่ยหกกับเจ็ดนี่ค่ะเด้เข่าตัวนี้เด้ นี่หกห้าบนเต็มเต็มค่ะ ถูก แล้วบัดนี้มาเบิ่งล่างบัดเนี่ย ล่างบ้านยายคำปินออก เจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ถูก บัดนี้ล่างล่างบ้านเพิ่นสามห้าเนาะสามห้า สามห้ากับเขาค่ะ สามห้ากับเขาเต็มเต็ม ได้สามเด้ง สามห้าหกห้า หกห้าบนสามห้าล่าง หนึ่งเจ็ดก็ล่างจ้ะ นี่ค่ะเรียกที่ออกวังยานี่ค่ะ ออกที่ยี่สิบสามนะ เดือนสอง หกหกออกมาแล้วนี่ค่ะ ไม่ได้เขียนหลังหวยออกเด้อค่ะเขียนก่อนสองชุดนี้ลงไปแล้วค่ะถือสามเด้ง จบคลิปไว้แค่นี้แล้วค่ะเด้อสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ้า โชคดีรวยๆกันทุกคนค่ะ